ออกไปนอกเดี๋ยวมา
เอาเขาอยู่เนี่ย
ของแถว
อ๋อ รถมาแล้วแอป เกรงใจลุงเนี่ยเดี๋ยวลุงเขาลำบากใจมาตรงนี้เลย
ไม่หรอก เหรอ
เอาห้านาทีพอ
ไม่หรอก ไม่หรอก
ฮะ
ไม่หรอก
เข้าไปได้ปะเข้าไปได้ปะ
ได้ เข้าไปเลย
ไปฉายอ่ะ
นี่ไง เห็นมันมีแสงเข้าแล้วแหละ จะ
อ่าโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม อ่ะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนละแชร์สองแชร์สามแชร์สี่แชร์ห้าแชร์ หกแชร์แปดแชร์ผมครับวันนี้เรามาสถานที่ร้างแห่งใหม่นะครับผม เพิ่งมาถึงหยกๆเลยพี่ โอ้โหหลอนขี้แตกขี้แตนะครับผมวันนี้เราเจอคุณพี่ท่านหนึ่งที่แกเคยอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้พี่แกมาเล่าประวัติสักกระติดหนึ่งนะครับผมอ่ะสวัสดีครับไม่ได้เห็นคอมเมนต์ใครขออภัยด้วยนะพี่นะ วันนี้เราเจอกันดึกพี่มันเป็น location ใหม่หล่อๆนะครับผม คล้ายๆว่ามันเป็นโรงงานร้างนะพี่นะโรงงานร้างสองชั้น ที่ใครเห็นผ่านไปมาวันนี้ เห็นผู้หญิงชุดขาวเยอะเดินอยู่ด้านในนะพี่นะบอกได้เลยพี่ว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่แรงพี่แรงมากนะครับผมขนาดพายุเฮอริเคนพัดมายังสู้ไม่ได้นะพี่นะเพราะว่าที่นี่มันแรงเกินนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติจากพี่ พี่
พิตะ
ฮะ
ตะ
อ๋อพี่ตาบอยสเกลแล้วพี่โอ้ยไม่ใช่บ้าเฮ้ยอ่ะพี่พี่มายืนตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้
ไอเหลือมจะเอาไปแดกไหมพี่
ไม่มีหรอก
อ่าโอเคครับตรงนี้พอก็ได้
หันหน้าไปไหน
อ่าหันหน้ามานี่เลยพี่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 เดินไปตรงนู้นก็ได้ เข้าไปหน่อยนึงอ่าโอเคครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอ่าตรงนี้ก็ได้ โอเคครับอันนี้พี่ตานะครับผมพี่ตาแกอยู่บริเวณนี้นะครับ อ่าสวัสดีพี่ตาด้วยครับ
ดีครับ
สวัสดีครับอ่าพี่ตาหันมานี่สิ <laughs> หันแล้วก็ไงอ่ะครับผมอันนี้พี่ตาเขาอยู่บริเวณนี้
สวัสดีครับ
แกบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่อาถรรพ์นะพี่นะ ที่ว่ามีดวงวิญญาณเยอะแล้วก็มีทั้งวิญญาณกุมารแล้วก็ผู้หญิงชุดขาวที่อยู่ในนี้ ซึ่งแกเคยเห็นด้วยพี่อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตาเล่าพี่ตาเคยเจออะไรบ้างครับตรงนี้
อ๋อจะที่เจอผู้หญิงชุดขาวแต่ง
ผู้หญิงใช่ไหมพี่
ชุดขาวใส่ชุดไทยเป็นชุดขาว
ชุดขาวชุดไทย
ออกมาเดินดู
บริเวณด้านในเลยใช่ไหมพี่
บริเวณข้างใน
อ๋อ
ข้างในเป็นโรงงานร้างเป็นที่ปั๊มพระ
เออพี่เดี๋ยว ข้างในเขาว่ามันมีต้นโพร้างใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ครับพี่แล้ว วันดีคืนดี จะเห็น ผู้หญิงชุดขาวมาบริเวณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ตาบอกว่าที่ตรงเนี้ย ล้างมากว่าสี่สิบปีนะครับผม เพราะว่าบริเวณด้านในเนี่ย มีดวงวิญญาณแล้วก็ สิ่งอาถรรพ์อยู่มากมายนะครับผม อ่ะแต่วันนี้นะพี่นะ เรามาหาพี่ตาแล้วแต่ว่า วันเนี้ย เขาบอกว่าวันนี้ห้ามเข้านะพี่นะเราต้องมาวันอื่นเพราะว่า วันนี้คือ
นี่เป็นวันพระด้วยพระใหญ่
ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยพี่เขาเขาบอกว่ามันมีการปล่อยของเข้าไปด้านในนะครับ เราก็เลยต้องให้เกียรติ สถานที่แล้วก็พี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับผม อ่าวันนี้ก็น่าเสียดายพี่แต่ว่าเรามาถึงแล้วนะครับผม
จะเข้าไปดูก็ได้ต้นไทรอ่ะไปถ่ายต้นไทรเลยไหม
เราก็เลย ครับ
เข้าไปดูหน่อยถ่ายต้นไทร
เอาต้นไทรอย่างเดียวอะ
ต้นไทรอย่างเดียวก็ได้ ข้างในก็มีต้นไทร
พี่มันน่ากลัวนะ
เนี่ยต้นไทรเนี่ย
โอ้ต้นไทรต้นนี้เหรอพี่ โอ้พี่ขนลุกว่ะ
นี่ก็ใช่นี่ต้นเป็นต้นโพ
ต้นโพด้วย
ก็พี่น้องกันฝั่งกันโน้นอ่ะ
อ๋อ
พี่น้องกัน
ฝั่งตรงข้ามที่เรายืนอยู่จะมีต้นไทรอายุร้อยกว่าปีนะพี่แล้วมีเด็กกุมาร
สมัยนั้นเป็นกุมารเล็กๆขี่จักรยานไปซื้อกล้วยเพราะมีคนมาไหว้
โอ้ย
ก็ซื้อกล้วยมากิน
โอ้สุดยอดพี่ฟังแล้วขนลุกเลยพี่
เอาให้ดูทุก อันนี้ก็คือเป็นวันพระด้วยผมก็เลยไม่อยากเข้าไป
ครับ อ่าพบ
ถ้าเข้าไปคงจะเจอเพราะเราพูดไปข้างนอกแล้ว
ครับ
ก็มีคนทักมาเมื่อกี้ว่าข้างในมี
ใช่พี่เมื่อกี้เรากำลังจะเข้านะครับผมคนที่ดูแลตรงนี้บอกว่า มันมีการปล่อยของไว้ด้านในนะครับแล้วก็ เขาขอให้มาวันอื่นวันวันนี้เขาของดไว้เพราะว่ามันเป็นวันแรงเขากลัว คนที่อยู่บริเวณนี้จะนอนไม่ได้นะพี่นะเราก็เลยต้องเคารพสถานที่นะพี่นะ ก็ไหนๆมาแล้วนะพี่นะก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผม เพราะว่าที่ตรงนี้เขา มันเป็นที่เขาอาถรรพ์น่ะ แล้วคนแถวนี้เขาขอร้องว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยเอาไว้วันหลังนะครับ พอดีเรามาแล้วเราก็เลย ให้พี่ตะมาเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราคงต้อง ต้องกลับพี่เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะกระทืบผมเอานะพี่นะเพราะสถานที่เขาไม่ให้นะพี่นะ เพราะเขาว่า อ่ะมันแรงเกินนะพี่แรงเกินวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนพี่ๆนะพี่นะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรวยด้วยเสียดายพี่วันนี้ผมมาไกลผมอยู่แถวแถวนครปฐมนะพี่นะตรงเนี้ยบอกไว้ก่อน ขี่มงกระไซแมงกะไซมาคนเดียวพี่นะ อ่านี่ครับมาตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ อาพี่ตามีอะไรเล่าอีกไหม
ไม่มีแล้ว
อยากเดินนะพี่แต่ว่าเขาเกรงใจเขานะครับผม
เราก็เกรงใจถ้าถ้าเป็นวันพระเราเข้าไปเนี่ยสองคนเนี่ยคิดว่าเจอ แต่ผมคิดว่าผมไม่วิ่ง
อ๋อ ผมอยากเจอแล้วแต่ผมก็จะวิ่งให้พี่อยู่คนเดียวไง
เนี่ยเข้าไปเนี่ย ผมเมื่อกี้ผมไปคนเดียวด้วยเพื่อนไม่ไปเพื่อนอยู่นอกผมเดินเข้าไปเฉยเลยเดินไปดู
เฮ้ย อ๋อ
เจอเราก็อยากคุยกับเขาแต่เขาไม่คุยกับเรา
อยากคุยกับเขาด้วยพี่ เอาแล้ว
เขาไม่คุยกับเราเขาเดินหันหลังให้เราแล้วก็เดินหายไป ต้นโพ
อ๋อขนลุกว่ะ
ข้างในข้างในมีต้นโพ
ข้างในมีทั้งต้นโพและต้นไทรเลยนะครับ
จะเหมือนว่าพี่น้องกัน
อ๋อพี่น้องกันนะครับผม
เขาอยู่ด้วยกัน
โอเคพี่เดี๋ยววันนี้เราจะไม่รบกวนเขานะเพราะว่าเขาขอไม่ให้เราถ่ายเดี๋ยว เดี๋ยวจะเจอสิ่งอาถรรพ์ที่ออกมาบริเวณรอบๆข้างเราต้อง เกรงใจครับผม
มาทักสามคนสี่สามคนกำลังดีอันนี้ถ้าสองคนก็น่ากลัว
อ๋อสามคน โอเค
ถ้าสามคนนี่เออยังไม่น่ากลัวเดินหน้าเดินหลังมีไฟก็ไม่น่ากลัวนะก็ออกมายืนแล้วก็ จุดธูปบอกเขาหน่อยนะ
เราก็พาเขากลับบ้านเลยได้ไหม
ได้เรียกเขากลับบ้านมาอยู่กับเราก็ได้
โอ้โหโหดร้ายมากเลยพี่
เลี้ยงดูกับเราเลย
จะพาเขากลับบ้านเลยนะครับผม โอเคครับสวัสดีพี่ตระกูลหมูอ้วนสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา sample กันไม่ได้ sample เลยคือจะมาถ่ายแต่ว่าที่ที่นี่บริเวณนี้เขาขอไว้ครับผมเพราะว่าวันนี้วันแรงมันปล่อยผีนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังเรามาใหม่นะพี่นะ ขอบคุณพี่ดีดหลอนด้วยพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสามหมื่นห้าพันท่านวันนี้นะครับอาพี่ตาอ่าวันนี้ขอบคุณพี่ตาด้วยนะ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายลูกเพจผมหน่อย
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยววันหลังเจอกับพี่ตาแล้วครับผมพี่ตาบอยสเกลใช่ไหมไม่ใช่นะ
<laughs>
อ่าพี่ตาโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายพี่เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ครับครับพี่ครับ ครับ
บ๊ายบายพี่บ๊ายบาย อ่ะพี่กดหัวใจรูให้หม่อมหน่อยเร็ว
ครับ
ไปพี่ อ่ะพี่กดหัวใจรูให้หม่อมหน่อย วันนี้เดินเดินทางมาไกลนะครับผม
เอายืนยังไง
ก็เกรงใจสถานที่นิดนึงครับผมก็ อ่ะเดี๋ยวเรา โอเคพี่เดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อน
เนี่ย
ตรงไหนตรงนี้เหรอ พี่ตาเดินเข้ามาข้างในได้ปะไฟฉายมาปะ เนี่ยพี่ที่พี่พี่ตาเขาบอกว่าเจอกุมารผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้พี่
อันนี้ผู้หญิงใส่ชุดไทยสีฟ้า
ตรงนี้ใช่ปะ
สีเขียวอ่ะ
มันเป็นต้นไทรโบราณนะครับ
ต้นไทรโบราณอ่ามาสี่สิบปีแล้ว
เขาว่ามันมีผู้หญิงอายุสิบแปดนะครับเป็นเหมือนกุมารน่ะ มาขออาศัยอาศัยร่างร่างอยู่ตรงนี้ มาอาศัยร่างต้นไทรต้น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 นี้อยู่ เนี่ยพี่ ไม่เป็นคล้ายๆว่าเป็นเออดวงวิญญาณเร่ร่อนอายุสิบแปด พี่พี่ตาคนนี้ที่เขาเป็นคนเห็นพี่ตาพี่ตาเห็นเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
ตรงนี้ครับ
อ๋อต้องจุดธูปบอกเขาก่อนใช่ไหม
จุดธูปบอกเขาเขาจะเห็นเป็นดวงวิญญาณออกมา
โอ้ยพี่พูดแล้วขนลุกเลยอะ
เป็นเงาแล้วเป็นเงาเดินออกมา
เขามาขออาศัยอยู่เฉยๆใช่ปะ
ใช่ใช่เขามาอาศัยอยู่ว่าเขายังไม่มีที่เกิดเขาตัวรอตัวแทนเขาบอกงี้
อ๋อ โอเคพี่ตรงนี้มันเป็นต้นไทรยักษ์อายุ เกือบสองสามร้อยปีพี่ที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านร้างที่เราให้พี่ดูเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าวันพระ เขาจะออกมาเดินทั้งสองสองต้นเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ คนแถวๆนี้เขาก็เลยขอให้เราอย่าเพิ่งมาถ่ายวันนี้นะครับ ขนลุกว่ะแต่อยากถ่ายมากพี่เพราะว่าเราเดินทางมาไกลครับผม โอเคครับเดี๋ยวเอาไว้วันหลังเราค่อยมานะพี่นะ เพราะว่าคนแถวนี้เขาเขาเขาเจอบ่อยพี่คนแถวนี้เจอบ่อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เจอเกือบวันเป็นพระวันโกนสองวันติดเลย
อ๋อเขาเจอกันบ่อยพี่เราก็เลยต้อง ทำตามกติกาหน่อยนะครับขอบคุณหัวใจรัวๆยอดไลค์ยอดแชร์ด้วยนะพี่นะ โอเคพี่เดี๋ยวหา location ใหม่วันนี้ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาใหม่อ่ะพี่ตาขอบคุณด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะบ๊ายบายพี่กดหัวใจพี่ตาแล้วหน่อยนะครับผมโอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บายพี่เดี๋ยววันหลังค่อยมาถ่าย เกรงใจเกรงใจเขาอยู่ โอเคครับขอบคุณนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับผม บ๊ายบายพี่บ๊ายบาย